สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน หลังจาก โนรูอ่อนกำลังลงเนาะพี่น้องเฮาก็มาสำรวจนา ออกมาเบิ่งความเสียหายเนาะพี่น้องว่าจะ เสียหายหลายปานใดเนาะอันนี้เฮาบ่ทันฮอดนาเนาะพี่น้องมาฮอด เครื่องทาง มาฮอดเครื่องทางเนาะมาพ้อน้ำก่อนจะฮอดนาเฮาเดี๋ยวพี่น้องจะพาไปเบิ่งว่าน้ำแห้งส่ำใดเนาะ นี่เนาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นนาเฮาเนาะ นา ผู้อื่นเนาะ ก่อนที่จะถึงนาเฮาเบิ่งน้ำมาเนาะพี่น้องว่าแห้งส่ำใด แห้งจนฝายขาดเลยพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่เนาะพี่น้องน้ำเบิ่ง โอ้ มาตามห้วยเลยพี่น้องฝายตัวนี้ขาดเนาะ อันนี้ก็จะไหลลงไปนาเฮาเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งว่า ไปถึงนาเฮาแล้วจะเสียหายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ฝายอยู่หม้องนาเฮาก็ขาด คือกันนี่ ถ้าฝายนี้บ่ขาดนี่แย่เด้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำเนาะพี่น้องล้นห้วยเลย ถ้าฝายนี้บ่ขาดนี่เฮานี่ถือว่าแย่เพราะว่า นี่เนาะพี่น้อง น้ำมันล้นเข้านาเฮา ขนาดฝายขาดเลยนะ ถ้าฝายบ่ขาดนี่คักกว่านี้ ถ้าฝายขาด ถ้าฝายบ่ขาดนี่คักกว่านี้เนาะพี่น้องน้ำมันจะล้นเข้านาเฮาประมาณนี้ นี่เฮาก็ได้มาถึงนาเฮาแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่ถือว่าเสียหายหลายปานใดเนาะ ถ้าบ่มาเพิ่มอีกเนาะ ก็ความเสียหายก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องทางน้ำไหลเข้าเนาะอีน้ำมาแต่นาคนอื่น ส่วนตัวนี้เป็นนาเฮาเองเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่ เพราะเขาเฮาก็ยาวแล้วเนาะ ก็บ่ถือว่า เสียหายเนาะ พี่น้องประมาณนี้ เขาเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับพี่น้องหลังจากเข้ามา ย่างออกหน้าเนาะเฮาก็มาฮอดกระท่อมนาเฮา ท่วมปีดีเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เบิ่งพี่น้องอันนี้ อยู่เทิง ภูสะกระท่อมเฮาเด้ ท่วมใต้กระท่อมเลยพี่น้อง เพียงหัวเข่าพอดีพี่น้อง อันนี้สระ น้ำล้นสระ บัวเฮาก็เป็นตลอดบ่ พี่น้องเบิ่ง ดู ผักกะแยงเฮาก็น้ำท่วม รอดบ่บุ เบิ่งพี่น้อง น้ำไหลลอดกระท่อมเฮาเลย กระท่อมน้อย กระท่อมน้อย อันนั้นก็เพิ่นมาตัดหญ้านาเฮาเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัว เฮาบ่ได้เลี้ยง ให้เพิ่นมาตัดเอา ไปเลี้ยงงัวเพิ่นเนาะ นาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้อง หลังจากโพดุล บ่แม่นโพดุลเนาะ อิหยังก่อ โนรูอ่อนกำลังลงเนาะ ลมหนาวก็มาพร้อมเด้อพี่น้อง มันว่ามาแต่ฝน ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ